แม่นแต่เปิดคลิปมาคือดูดไม้ดูดมือเป็นตาแซ่บบ่คักทุกคน ว่าแล้วมื้อนี้พากันเลิกงานไวเนาะคือได้เลิกงานกันแต่เที่ยงแหมแม้แต่เลิกงานมามื้อนี้พ่อบ้านเฮาเพิ่นก็เลยชวนไปหาแนวกินเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นคืออยากกินผัดไทยก็คือผัดไทยเจ้าดังในตลาดภูเพียงนะแหมก็เลยพากันมาเลาะอยู่ภูเพียงเนาะแม้แต่มาฮอดภูเพียงหยอกเนาะก็คือมาเห็นขนมอันนี้แหมมาแต่ก่อนคือบ่เคยเห็นจักเทื่อได้มารอบนี้ก็คือเห็นมีขนมอันนี้เนาะก็เลยคิดอยากก็เลยพากันมาแวะกดไปกินเนาะตอนแรกก็กะว่าสิบ่กดละล่ะย้อนว่าตอนนี้คืออยู่ในช่วงแบบควบคุมน้ำหนักแหมแต่ว่าเฮ็ดแนวใดล่ะมันอดบ่ได้เนาะเห็นแล้วมันก็ล่อตาล่อใจเนาะก็เลยพากันกดไปกล่องหนึ่งกล่องนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าวอนนี่ล่ะเฮาก็คือจำบ่ได้เนาะประมาณหมื่นเก้าร้อยนี่ล่ะถ้าเกิดว่าจำบ่ผิดเนาะว่าแล้วก็ไปกินนำกันเนาะทุกคน
กินอีกแล้ว ตอนแรกว่าสิลดน้ำหนัก เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมื้อใหม่ค่อยลดเนาะ มื้อนี้ก็คือพากันไปเฮ็ดงานอยู่เด้เดี๋ยวหาทางแก้นี้ก่อน มื้อนี้ก็พากันไปเฮ็ดงานอยู่เด้แต่ก็คือได้เลิกมาก็แต่เที่ยงแหมได้เลิกก็แต่ตอนเที่ยงเนาะไปเฮ็ดงานแค่สองชั่วโมงนึงก็ลูกค้าบ่มีนั่นละเออเงินก็เท่าละใดก็ได้แค่สองล้านกว่านั่นละก็เลยพากันไปหาเลาะก็เลยไปได้อันนี้มาทุกคน เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาแกะเบิ่งตอนแรกก็บอกสิบ่กินแล้วล่ะเพราะว่าแบบมันหวานเนาะเออก็บอกสิลดน้ำหนักกลับไทยก็อยากสิแบบหุ่นดีๆจังซี่แหมแต่เฮ็ดจังใดล่ะมันก็คือแบบไปเห็นแล้วมันล่อตาล่อใจอดบ่ได้เนาะเนี่ยอืมเป็นตาแซ่บก็เลยเออ กินมื้อเดียวนึงบ่เป็นหยังดอกเนาะเดี๋ยวมื้อใหม่ค่อยลดก็ได้อืมโอ้ยเนี่ยอืมหวานครับอืมแซ่บอืมเอาอืมมันบ่ได้จ่อยหรอกทั้งหวานทั้งแซ่บอืมแต่สองอันบ่อ้วนหรอกเนาะสองอันพอหลายกว่านี้เดี๋ยวมันอ้วนอืมคำโตโตอืมพอแล้วรู้สึกว่ากินอะไรยังไม่อ้วนแบบนี้ละอืมปิดไปแล้วเลย เอ้า มันจะลองลองดูไปข้างใน มันเป็นจั่งใด เป็นจั่งซี้